Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสพิเศษช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ทางร้านเรือนเกษตรอภิรมย์ของเรานะคะ ก็ได้เตรียมของขวัญไว้มากมายให้กับลูกค้าทุกๆท่านแล้วค่ะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการรับจัดกระเช้าของขวัญ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยคณะเกษตรกำแพงแสน นอกจากนี้นะคะ เรายังมีผลิตผลจากการฝึกงานของน้องๆนิสิตอีกด้วย ของขวัญของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อได้ที่ร้านเรือนเกษตรอภิรมย์ เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แล้วมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.